เราถือว่ามันเป็นท่อยางเบอร์หนึ่งดีกว่านะครับในปัจจุบันที่มีขายอยู่ในตลาดนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิด สวัสดีครับพบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเตือนความจำท่านอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของท่อยางซิลิโคนนะครับแล้วก็เข็มขัดรัดอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันในตลาดเนี่ยท่อยางพวกนี้โอเคมันขายกันเกลื่อนกลาดโดยที่มันมีทั้งคุณภาพที่ใช้ไม่ได้เลยคุณภาพดีขึ้นมานิดนึงหรือแม้แต่คุณภาพสูงที่สุดในส่วนของ Worldtech เราเนี่ยนะครับเรามีท่อยาง Turbotech ซึ่งเราขายยี่ห้อนี้มาเนี่ยประมาณ30 ปีแล้วแล้วก็เรากล้าพูดว่ายังเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของเรื่องคุณภาพนะครับเพราะว่าเราคงไม่ได้มาแข่งกับท่อยางจีนทั่วๆไปที่ขายกันอยู่ชิ้นละ 50-60 บาทนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่ขายกันอยู่ตลาดแต่ถ้าเกิดในกรณีท่านเป็นเจ้าของรถเราก็อยากจะเตือนให้ท่านทราบว่าโอเคถ้ารถคุณเป็นรถ standard ก็คือ boost 15 ปอนด์18 ปอนด์20 ปอนด์นะครับโอเคท่านสามารถใช้ท่อยางพวกนั้นได้ไม่มีปัญหาเพราะท่อยางมันเนี่ยคุณภาพมันก็อาจจะดีกว่าที่เขาติดมากับในรถซึ่งมันเป็นท่อยางดำทั่วๆไปนะครับโอเคท่านใช้ซิลิโคนจีนประเภทที่เป็นผ้าใบนะครับมันก็ดีขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าท่านที่มีการ modify เทอร์โบขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างเมื่อไหร่ที่ท่าน boost เกิน30ขึ้นไปยังไงก็ไม่เพียงพอ ท่านก็คงทราบอยู่แล้วว่าถ้าท่านลองขับ boost สัก35อยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่อยางก็คือ มันจะบวมมันแตกเพราะอะไรเพราะว่า ทุกครั้งเวลาเรา boost ขึ้นไปนะครับมันมีทั้ง 1 แรงดัน 2 มันมีลมมีอากาศและ 3 มันคือความร้อนเมื่อมันมีความร้อนเข้าไปมากๆเข้าเนี่ยครับไอละอองน้ำมันที่มันพ่นออกมาจากตัวเทอร์โบเนี่ย มันก็ทำให้ภายในส่วนของท่อซิลิโคนเนี่ยมันเกิดการแตกการบวมเพราะว่าหัวใจหลักของซิลิโคนเนี่ยก็คือส่วนที่มันเสริมใยตรงนี้นะครับซึ่งใยที่ใช้กันอยู่ในตลาดเนี่ยมันจะเป็นใยแบบประเภทเกรดต่ำมากเขาถึงขายกันได้อยู่แค่ชิ้นละ 50-60 บาทอีกจุดหนึ่งที่เราเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับถ้าท่านเนี่ยไปติดตั้งเทอร์โบกับอู่ไหนก็แล้วแต่นะครับแน่นอนอู่เขา ย่อมขายท่อยางราคาต่ำๆให้ท่านเพราะว่าแน่นอนเมื่อไม่ได้มีการกำหนดสเปคใช้ของกันใช่ไหมครับเขาก็ต้องเสนอของถูกที่สุดให้กับท่านไม่อย่างนั้นก็ทำให้การติดตั้งมันแพงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านควรจะจำไว้ก็คือว่าถ้าท่านต้องการสมรรถนะว่าไม่ใช่ท่านขับไปกลางทางสมมุติขับไปต่างจังหวัดนะครับแล้วอยู่ดีๆท่อยางแตกขึ้นมาเส้นหนึ่งอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็คือว่าแค่เงินไม่กี่ร้อยบาทมาทำให้ท่านเสียเวลาหรือถ้าเกิดไปเสียกลางดึกก็เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นท่านควรจะต้องเป็นคนระบุให้กับทางอู่เขาว่าโอเคผมอยากจะได้ท่อยางนะครับที่คุณภาพดีแล้วถ้าเกิดเอาให้ที่แน่ใจเลยก็คือระบุไปเลยคือเป็นของ Turbotech เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อู่ทุกอู่เนี่ยเขารู้จักอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราพูดถึงรถแข่งทุกคันไปดูได้เลยครับ เขาใช้ของ Turbotech ทั้งนั้นไม่มีแล้วครับที่ไปใช้ไอ้ที่ประเภทยี่ห้อกันแปลกๆที่ขายกันอยู่ในตลาดนะครับที่ชิ้นหนึ่งไม่กี่สิบบาทเนี่ยเขาใช้ไม่ได้เพราะว่าเกิดเขาวิ่งขึ้นมาไปแตกระหว่างช่วงแข่งขันมันไม่คุ้มนั่นคือสาเหตุที่ว่าถ้าเจ้าของรถเองอาจจะต้องเป็นคนระบุหรือกำหนดว่าโอเคอยากจะใช้ท่อยางตัวนี้หรือท่านสั่งซื้อจากทางเราเองแล้วก็บอกให้ช่างเนี่ยโอเคใช้ติดตั้งท่อยางตัวนี้นั่นคือสิ่งที่ท่านมั่นใจได้ว่าท่านจะได้ท่อยางที่คุณภาพสูงสุดแล้วก็มันอยู่กับท่านเนี่ยเป็น10 ปีดีกว่าในท่อยางตัวนี้นะครับเพราะเรากล้าพูดว่าท่อยาง Turbotech เนี่ยนะครับเรามีลูกค้าที่ใช้อยู่แล้ว20 ปีเนี่ยท่อยางท่อนนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นมาของ Turbotech มันก็คือก่อนหน้านี้เราเริ่มต้นด้วยประมาณ ท่อยางยี่ห้อของโฮเซตนะครับ ซึ่งโฮเซตเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกๆเลยคือเกิน30 ปีแล้วที่เราเริ่มมาจำหน่ายนะครับแล้วพอตอนหลังโอเคเราทราบว่าโฮเซตเองเนี่ยเขาก็ไปจ้างโรงงานผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาเราก็ ใช้ท่อยางจากโรงงานที่ผลิตให้กับโฮเซตเนี่ยแต่เพียงแต่เราจะตรีแบรนด์ของเราก็คือเป็นแบรนด์ของ Turbotech ซึ่งอย่างที่บอกว่าแบรนด์นี้เราอยู่มา30 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจในส่วนนี้ได้ ในส่วนของท่อยางเนี่ยนะครับโอเคปัจจุบันเนี่ยเรามีให้เลือกมี2สีก็คือ1สีน้ำเงินณพื้นฐานของเดิมนะครับกับสีดำ นะครับซึ่งจริงๆสีดำก็ดูสวยนะครับเพียงแต่ว่า ขนาดที่เรามีอยู่เนี่ยอาจจะมีขนาดจำกัดก็คือเราจะมีแค่2นิ้ว2นิ้วครึ่ง3นิ้ว3นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ท่อรถ2นิ้วเป็น2นิ้วครึ่งแล้วก็ท่อรถ2นิ้วครึ่งเป็น3นิ้ว แต่ถ้าไซส์ที่อื่นๆนอกเหนือจากนี้ซึ่งมีปริมาณการขายที่ไม่สูงเนี่ยนะครับเราจะเก็บเป็นสีน้ำเงินมากกว่าเพราะว่าเราคงไม่ไหวที่จะต้องมานั่งเก็บทุกอย่างเหมือนกันระหว่างสีดำกับสีน้ำเงินนะครับอันนี้ท่านก็สามารถจะเลือกได้ถ้าต้องการสีดำนะครับสำหรับขนาดพื้นฐาน อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราอยากจะให้ข้อมูลกับท่านนิดนึงก็คือว่าถึงแม้ท่านจะใช้ท่อยางนะครับดีแค่ไหนแต่ถ้าเวลาท่านบูทสูงๆเนี่ยนะครับถ้าท่านบูทเกิน40 45 ขึ้นไปเนี่ยเข็มขัดที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่ขายกันอยู่เนี่ยนะครับมันไม่อยู่หรอกครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราขายคู่มากับท่อยาง Turbotech และเราแนะนำก็คือเข็มขัดของ Breeze นะครับ Breeze รุ่นนี้เราเรียกว่าเป็น Breeze รุ่น CT นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะมีใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงคือ Breeze ตัวนี้นะครับถ้าเรามองจากหัวของมันเนี่ยคือตัวเกียร์มันเนี่ยชุดเกียร์ข้างในเนี่ยมันใหญ่มากชุดเฟืองมันเพราะฉะนั้นทันทีที่ท่านมีการขันตึงเมื่อไหร่นะครับ คุณจะ boost เข้าไป 60-70 ปอนด์มันก็ไม่มีการคลายและที่สำคัญก็คือถ้าท่านถอดออกมาขันออกมาเมื่อไหร่นะท่านสามารถขันกลับไปใช้งานต่ออีกได้แต่ถ้าเข็มขัดที่ท่านไปซื้อตัวนึงอาจจะไม่กี่สิบบาทเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยจะต้องมาใส่2ตัว3ตัวแล้วก็อัดเข้ามาให้เต็มที่แต่พอท่านถอดออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็เกลียวมันเสียแล้วเพราะเฟืองมันเนี่ยมันจะรูดละในถึงตอนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงอยากแนะนำว่า ถ้าใช้คุณภาพสูงสุดในปัจจุบันระหว่างท่อยางกับเข็มขัดนะครับแนะนำในตัวของ Breeze ซึ่งราคามันอาจจะแพงหน่อยนะครับอย่างที่บอกว่า ของพวกนี้อายุอยู่รถท่านเนี่ย5 ปี 10 ปีนะครับมันไม่มีปัญหา ไม่ต้องไปห่วงมันขันแน่นไม่ต้องไปกลัวแตกนะครับไม่ต้องไปกลัวหลุดไม่ต้องไปกลัวคลายนะครับ โดยเฉพาะปัจจุบันอยู่ในช่วงที่ มีการแข่งขันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนะหลังจากที่เราเปิดประเทศนะครับโอเคถ้าท่านมีโอกาสที่จะต้อง ใช้เทอร์โบซึ่ง boost สูงนะครับก็แนะนำว่าเจาะจงแต่ท่อยาง Turbotech นะครับเพราะว่าเราถือว่ามันเป็นท่อยางเบอร์หนึ่งดีกว่านะครับในปัจจุบันที่มีขายอยู่ในตลาดนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดก็คือชิ้นหนึ่งอาจจะอยู่ที่200กว่าบาทซึ่งเราคิดว่าราคานี้มันไม่แพงแล้วครับสำหรับของที่อายุ อยู่ได้เป็น10 ปีนะครับ ถ้าท่านชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ